ไปต่อที่อีกหนึ่งเรื่องที่คอหนังเขาอยากคุยถึงกันเหลือเกินก็คือเรื่องของ Snow White Snow White มาแล้วจ้ะภาพแรกมาก็โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวทันทีครับ หลังจากมันเป็นเรื่องเป็นราวมานานแล้วนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า คนเขาเล็งกันมานานครับ Snow White ฉบับเนี่ยผมจะไม่ทวนแล้วนะครับว่ามันดราม่าอะไรมาบ้าง สั้นๆก็คือเรื่องคนแคระเรื่องนักแสดงแล้วก็เรื่องนางเอกปากดีด่าคนไปทั่วนะครับพูดแดกคนนู้นพูดแดกคนนี้ทีจนแบบ จนมีข่าวลือว่าเดี๋ยวโดนอีโดนถอดมั่งเดี๋ยวอีเปลี่ยนตัวนักแสดงมั่งเยอะแยะไปหมดนะครับมีกระทั่งข่าวลือว่าไอ้ production นี้จะถูก cancel นะครับ Snow White อ่ะจนล่าสุดดิสนีย์ปล่อยภาพไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับว่ามาแล้ว First Look Snow White แล้วมาพร้อมกับภาพคนแคระที่ทุกคนเห็นพร้อมกันก็ร้องว่าอ๋อไอ้ขี้อะไรเนี่ย <laughs> ออกตัวเอียดก่อนเลยครับผมเชียร์ทุกคนรู้ผมชอบ Rachel Zegler ผมบอกแบบนี้ได้เลยผมว่าเธอแบบว่าเธอมีเสน่ห์เธอร้องเพลงเพราะเพราะ แล้วก็รู้สึกลุ้นแอบลุ้นอยู่อยากจะให้หนัง Snow White มันออกมาสนุกทีวะเพราะว่าไอ้ Little Mermaid ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ในความรู้สึกเรา แต่ พอมันมีปัญหาเรื่องคนแคระนะครับผมก็รู้สึกเอ๊ะมันรอดไหมว่าคนแคระมันเป็นแบบนี้เนี่ย จริงๆปัญหานี้มันมาตั้งแต่ตอนนี้แล้วครับตั้งแต่มีรูปหลุดออกมาแล้วมันก็แบบเอ๊ะยังไงวะเนี่ย อันนี้คือรูปหลุดครั้งแรกนะครับว่า มันจะเป็นแบบนี้ แล้วสุดท้ายมันก็กลายเป็นแบบนี้ฮะนี่ ผมทวนความให้ฟังก่อนละกันว่าจริงๆแล้ว Snow White ฉบับนี้เนี่ยมันมีการประกาศมาตั้งแต่ต้นครับว่า มันอาจจะไม่เป็น Snow White and the Seven Dwarfs หรือว่า Snow White กับคนแคระทั้ง7มันมีข่าวลือว่าดิสนีย์เนี่ยจะมีการปรับเรื่องราวของ Snow White ฉบับนี้เยอะพอสมควร แล้วจะใช้ ไอ้ตำแหน่งของคนแคระ7คนเนี่ยให้กลายเป็น Snow White and Seven Magical Creature แบบ คนมหัศจรรย์สิ่งชีวิตมหัศจรรย์ทั้ง7อันนี้เนี่ยยืนยัน ค่อนข้างได้รับการยืนยันจากการที่ชื่อเรื่องมันออกมาแบบนี้ครับ ตอนปล่อยชื่อเรื่องออกมาแบบนี้เนี่ยโหถึงทฤษฎีกระจายเลยครับว่านี่ไงเห็นไหมมันไม่ใช่สโนไวท์มันไม่ใช่คนแคระจริงๆด้วยมันใช้ชื่อสโนไวท์เฉยๆเลยมันเอา Seven Dwarfs ออกไปแล้วแล้วก็มีการโอ้โหมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันหนักมากครับว่านี่ไงดิสนีย์แม่งไม่เอาคนแคระเล่นนี่ตอนแรกก็บอกว่าจะเอาคนธรรมดาเล่นเป็นคนแคระทีหลังมันจะเปลี่ยนเป็น Magical Creature เว้ยแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นนู่นเป็นนี่จนกระทั่งมีภาพอันเนี้ยฮะภาพนี้ออกมาเอาหนักไปใหญ่เลยแม่งแค่คนเดียว <laughs> และที่เหลือก็มีทั้งดำทั้งขาวทั้งหัวฟูอะไรก็ไม่รู้ทั้งดำทั้งขาวทั้งน้ำตาล คนก็ด่ากันไปใหญ่ครับว่าเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยดิสนีย์ก็ออกมาแก้ต่างครับว่าใจเย็นๆพวกพี่น้องใจเย็นๆรูปที่หลุดออกมายอมรับว่าเป็นรูปถ่ายซ่อมจริงแต่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เดี๋ยวมันต้องมีการไปทำ CG คนก็มึงไปทำ CG ตรงไหนวะไม่เห็นมีจุดไม่เห็นมีเขาเรียกอะไรอะ motion capture อะไรติดเลยนี่มันต้องออกมาเป็นแบบนี้แน่ๆเลยทุกคนก็เลยแบบตายห่าแล้วสโนไวท์จะออกมายังไงวะเนี่ย จนกระทั่งมันปล่อยรูปนี้ออกมานี่แหละครับปง แล้วทุกคนก็ ฮะสโนไวท์ทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> ให้ดูสโนไวท์ชัดๆแล้วกันนะ ทุกคนก็รู้สึกแบบงงๆกับรูปที่ออกมาแต่มันก็เกิดกระแสการวิเคราะห์ครับว่าที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย มีความเป็นไปได้สูงว่ามันเกิดการแก้ไข เพราะว่า 1 มีการประกาศการเลื่อนฉายอย่างชัดเจนครับอย่างเป็นทางการและเป็นการเลื่อนฉายอย่างน้อยๆ1ปีเต็มๆจากมีนาคมปี 2024 เลื่อนไปมีนาคมปี 2025 เหตุผลเนี่ยตอนแรกคนเขาตีความว่าอาจจะเป็นเพราะว่า SAG strike ไงพอมีการ strike เนี่ยมันก็เลยทำให้ production ในการทำงานเนี่ยมันต้องยืดออกไปทำลำบาก แต่คนก็มองไปครับว่า ไม่ใช่ ดิสนีย์แก้ CG เยอะ เพราะว่าถ่ายทำไปเยอะแล้ว แล้วที่ถ่ายทำไปอ่ะ ไม่ได้เป็นคนแคระแบบที่เราเห็น อันเนี้ยมันเข้าทฤษฎีโซนิก ทฤษฎีโซนิกก็คือปล่อยออกมาขายาวคนไม่ชอบเอา CG ไปมึงไปแก้ใหม่หมดเลยแล้วก็ไปรื้อกันจนแบบโอ้แทบเป็นแทบตายนะครับกลายเป็นโซนิกขาสั้นเหมือนเดิม เหมือนกันคนก็คิดว่าสโนไวท์เนี่ย คนแคระที่ตัวใหญ่มากๆเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าใช้ CG ห่อนักแสดงที่เล่นเป็นคนแคระเดิมครับ สัดส่วนของคนแคระทั้งหมดก็เลยดูใหญ่แปลกๆ เขานินทากันว่ามันน่าจะไม่ใช่ Original Design ตั้งแต่ต้นแต่เป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างทางก่อนที่หนังจะมีการปล่อย กำหนดฉายตอนนี้อยู่ที่มีนาคม 2025 นะครับเชื่อว่าภาพใบนี้เป็นการโยนหินถามทางมาเพื่อดูกระแสว่าดิสนีย์จะไปยังไงต่อกับโปรเจกต์นี้ดี ดังนั้นณตอนนี้เนี่ย ผมไม่สามารถยืนยันได้เลยนะครับว่า ไอ้ที่บอกเลื่อนไป 2025 มันคือการเลื่อนไปแล้วจะฉายตอนนั้น หรือว่าเลื่อนไปก่อนดูกระแสถ้าได้ไม่ดีจริงๆเนี่ย อาจจะไม่ได้ฉายนะครับอาจจะไม่ได้ฉายรอดูก็แล้วกันว่าสุดท้ายสโนไวท์ฉบับนี้จะลงเอยอย่างไรครับ คนแคระ สงสารทีมงานนะครับทำเกือบเสร็จแล้วแก้ใหม่ ก็ช่วยไม่ได้แล้วครับ ถ้าตามการ์ตูนต้นฉบับ แม่มดใจร้ายอิจฉาในความสวยของสโนไวท์ ฉบับ live action แม่มดจะมาอิจฉาความสวยสโนไวท์จริงๆทำไม gal gadot เนี่ยนะอิจฉาความสวยของ rachel zegler รับไม่ได้แสดงว่าคุณสรณคม ไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับ ทำไมไม่เข้าใจเรื่องนี้ผมพูดหลายรอบครับว่า ราเชล เซกเลอร์กับ gal gadot อันนี้พูดด้วยความสัตย์จริง gal gadot สวยแจ่มกว่าเยอะโอ้โหโคตรสวยเลยบ้าสวยบ้าสวยบอ สวยอย่าง gal gadot จะอิจฉาราเชล เซกเลอร์ทำไมต้องอิจฉาครับเพราะว่าร่างสวยของ gal gadot ไม่ใช่ร่างจริง ถ้าใครเคยดูสโนไวท์จะทราบดีว่าร่างของแม่มด ที่กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีแล้วเป็นอี ดำๆและมีอีกาอยู่ด้วยน่ะ อีนั่นไม่ใช่ร่างจริงครับอีนั่นเป็นร่างจำแลง ร่างจำแลงของแม่มดสวยเท่านั้นแหละครับเออร์ซูล่าอย่างนี้ดูสิ สวยชิบหายเลยแต่ตัวจริงก็เป็นเออร์ซูล่าแหละครับ ร่างจริงของแม่มดในสโนไวท์ก็คืออีแก่ๆที่เอาหนูจ๋ากินแอปเปิลไว้ลูกยายมีแอปเปิลหน่อยหนึ่งลูกก็อยากจะแบ่งให้หนูกินหน่อยนั่นนะครับนั่นแม่มดจริง ดังนั้นอีตัวจริงอีเหี่ยวแก่อย่างนั้นเนี่ยต้องอิจฉาเด็กสาวอยู่แล้วครับ อีแปลงเป็นสวยแบบgal gadot นี่ได้แป๊บเดียว อีก็เลยอยากรู้ว่า ทำยังไงจะได้สวยกว่าอีนี่ไปนานๆเข้าใจไหมนี่เป็นงี้ gal gadot ไม่ใช่ร่างจริงครับ sorry about that เสียใจด้วย ทำไมผู้กำกับอะไรผู้กำกับ Snow White ไม่สัมภาษณ์ เรื่องล่าสุด Snow White ครับนี่มันยังไม่ถึงเวลาสัมภาษณ์เขาไหมฝรั่งเขาไม่สัมภาษณ์ระหว่างทางเละเทะนะครับไม่ใช่เจมส์กันจะได้ลงไอ้นั่นตลอดเวลาลงไอ้โซเชียลมีเดียตลอดเวลา มาไปไหนๆก็พูดเรื่อง strike เรื่อง strike หน่อยนึงนะ เรื่อง strike หน่อยนึง เรื่อง strike ตอนนี้มัน สามทุ่ม 55แล้วล่ะครับ strike มีความคืบหน้าครับสื่อก็บอกว่า strike ของสมาคมนักแสดงเนี่ย เกือบจะสิ้นสุดละ ตอนนี้อยู่โค้งสุดท้ายแล้วครับการเจรจาโค้งสุดท้ายแล้ว หลักๆก็คือ คุยเรื่อง ส่วนแบ่ง ของจากสตรีมมิ่งว่าจะได้เท่าไหร่ต้องปรับอัตราขึ้นนะถ้าคนดูเยอะๆแล้วก็เรื่องการใช้นักแสดง AI ครับ นับเวลารวมเนี่ยต้องบอกว่าสมาคมเขียนบทที่ยุติการ strike เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาตกลงกันได้ในประมาณ150วัน สมาคมนักแสดงก็ใกล้เคียงครับ นับตั้งแต่ 21 ตุลาเนี่ยครบ 100 วันละ ถ้า 21 ตุลา 100 วันจนถึงวันนี้วันที่ 1 ก็คือ 11 วันก็คือ 111 วันละ ดังนั้นถ้ายุติประมาณเนี่ย let's say อีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยก็จะคือประมาณ 150 วัน 5 เดือนเหมือนกันครับ ใกล้แล้ว แล้วก็อีกหนึ่งสัญญาณที่ประกาศว่าเฮ้ยใกล้จะเลิก strike จริงๆ ก็คือ ทางสมาคมนักแสดงอนุญาตให้นักแสดงจาก The Hunger Games and the Ballad of Songbirds and Snakes เนี่ย ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อ เรื่องเกี่ยวกับบทบาทในภาพยนตร์เรื่องนี้เพื่อประชาสัมพันธ์หนังเรื่อง Hunger Games ภาคล่าสุดได้ครับ ดังนั้นทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายครับ ดังนั้นเท่ากับว่าเรื่องการ strike น่าจะจบลงเร็วๆนี้นะครับ